สวัสดีค่ะ Topsib เบียนเคยไหมคะเวลาควบคุม หรือกำราบสัตว์ชนิดต่างๆให้อยู่หมัด ถือว่าเป็นเรื่องยากเอามากๆ แต่เชื่อไหมว่ามันมีวิธีอยู่ นั่นคือการสะกดจิตนั่นเอง แม้จะน่าเหลือเชื่อไปหน่อย มันกลับมีคนทำแล้วได้ผลจริงๆ เห็นกันชัดๆแถมมีหลักการทางวิทยาศาสตร์อธิบายได้ด้วย แต่ละชนิดมีวิธีการสะกดจิตแบบไหนบ้าง ไปดูกันเลย ขีดเส้นสะกดจิตไก่ รู้หรือไม่ การทำให้น้องไก่แน่นิ่งไป โดยที่มีลมหายใจอยู่นั้นง่ายมาก ด้วยวิธีการสะกดจิต เพียงจับไก่มาจากท่าก้มลงไปนอน โดยให้สายตามันจดจ้องอยู่กับพื้น จากนั้นวาดเส้นตรงบนพื้นด้านหน้า แค่นี้จากไก่ที่เคยดีดา ก็จะแน่นิ่งไปเลย เหมือนกับโดนสะกดจิตให้มองเส้นนั้นตลอดเวลา นี่ไม่ใช่การทำเล่นๆนะ เพราะเอธานาซิอุส เคียเชอร์ นักวิทยาศาสตร์ชาวเยอรมัน บันทึกไว้เมื่อปี 1646 ระบุว่าอาการแบบนี้มันไม่ใช่เรื่องเหนือธรรมชาติแต่อย่างใด เพราะไก่อยู่ในภาวะ Tonic Immobility หรืออาการแกล้งตาย ซึ่งเป็นกลไกการเอาตัวรอดของสัตว์เมื่อเข้าตาจน นั่นหมายความว่าที่แน่นิ่งไปน่ะ ไม่ได้ถูกสะกดจิตด้วยเส้นนั้น แต่เกิดจากมันโดนต้อนให้จนมุม เมื่อโดนจับนอนลงกับพื้น จนต้องแกล้งตายอยู่นิ่งๆนั่นเอง โถโถ คิดไปคิดมาก็น่าสงสารน้องไก่เหมือนกันนะเนี่ย วาดกรอบให้น้องแมว ใครที่เลี้ยงแมวน่าจะเคยเห็นอาการแบบนี้ของเจ้าเหมียวที่บ้าน เวลาที่เรานำห่วง เทป หรือสิ่งของมาทำเป็นวงกลมที่พื้น แล้วมันจะเดินมานั่งในนั้น ราวกับโดนสะกดให้ติดกับ ซึ่งเรื่องนี้แม้แต่ผู้เชี่ยวชาญด้านจิตวิทยาศาสตร์ ก็ยังไม่สามารถหาคำตอบที่แน่ชัดได้ แต่ก็มีหลายทฤษฎีที่น่าสนใจ หนึ่งในนั้นอาจเป็นเพราะว่าแมวเป็นสัตว์ที่อยากได้ความปลอดภัยเป็นพิเศษ สังเกตได้จากพวกมันจะชอบนอนในที่ปิด ทั้งนอนในกล่องหรือติดกำแพง ดังนั้นวงกลมบนพื้นที่วางขอบเขตชัดเจน จึงอาจหลอกน้องแมวได้ ถือว่าเป็นเหตุผลที่น่าสนใจ แม้จะน่าเสียดายที่ยังไม่มีใครยืนยันเหตุผลว่าเพราะอะไร แต่ที่แน่ๆ ตอนนี้ใครเลี้ยงน้องแมวอยู่นำไปทดลองดูได้นะ วงล้อหมุนสะกดจิตสัตว์ เวลาที่เราเสิร์ชหารูปคำว่าสะกดจิตจากใน Google ส่วนมากสิ่งที่ปรากฏขึ้นมา มักจะเป็นรูปหรือคลิปวงล้อหมุนสีขาวดำที่มองแล้วชวนเวียนหัว ซึ่งคนเราเชื่อกันว่านี่คือภาพที่ทำให้เราโฟกัสกับจุดตรงกลางของวงล้อ จนทำให้เข้าสู่ภาวะโดนสะกดจิตได้ แต่ใครจะเชื่อว่ามีคนทดลองเอาคลิปวงล้อสุดมึนงงนี้ไปให้สัตว์บางชนิดดู แล้วมันก็ได้ผลจริง อย่างเช่นเจ้ากบตัวนี้ที่นิ่งมองภาพไม่ขยับไปไหน ขนาดมีคนไปสะกิดก็ยังไม่กระดิก ถ้าเป็นปกติก็คงกระโดดหนีไปแล้วตามวิสัย หรือไม่ก็นกพิราบที่นั่งนิ่งมองคลิปบนหน้าจอ iPad อยู่ตัวเดียว แม้จะไม่มีผลการวิจัยออกมายืนยันว่าเป็นเพราะอะไร แต่ที่แน่ๆ พวกมันนิ่งสงบน่าเหลือเชื่อกันสุดๆไปเลย ปั่นจักรยานกลางอากาศเรียกฝูงนกอีมู หลายๆบ้านน่าจะเคยเลี้ยงนกและฝึกนกให้ทำตามคำสั่งได้แต่ถ้าเจอนกตามธรรมชาติล่ะเราจะมีวิธีสะกดจิตทำให้พวกมันเชื่องได้อย่างไรงั้นเราขอแนะนำวิธีการของชายคนนี้ที่มีวิธีสะกดจิตของนกอีมูป่ามาให้ชมกันด้วยการลงไปนอนกับพื้นแล้วทำท่าปั่นจักรยานกลางอากาศสักพักนกอีมูที่ตอนแรกอยู่ไกลตาค่อยๆเดินเข้ามาใกล้เรื่อยๆพอชายคนนี้เลิกทำท่าปั่นจักรยานอากาศนกอีมูเกือบ10ตัวที่มารุมกันเมื่อกี้ก็วิ่งหนีกันกระเจิงแต่พอกลับมาทำท่าอีกรอบพวกมันก็เดินกลับมาใหม่แม้จะเป็นวิธีที่แปลกประหลาดไปหน่อยแต่ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมถึงได้ผลไม่รู้ว่าพวกมันโดนสะกดจิตหรือแค่งงว่าทำไมผู้ชายคนนี้ถึงมานอนกลางถนนกันแน่ แต่จมูกฉลามไม่เชื่อง แม้ฉลามจะได้ชื่อว่าเป็นสัตว์นักล่าแห่งท้องทะเลดุร้ายน่ากลัวจนอยากว่ายน้ำหนีแต่คุณรู้ไหมคะว่าเราสามารถใช้วิธีสะกดฉลามให้เชื่องได้ด้วยการจับที่บริเวณจมูกของมันนั่นเองเฮ้ยจริงดิใช่ค่ะมันได้ผลจริงๆส่วนสาเหตุนั้นก็เพราะว่าปลายจมูกของฉลามเป็นจุดรวมปลายเส้นประสาทมากมายการที่เราไปลูบปลายจมูกของฉลามจะทำให้ประสาทสัมผัสของมันปั่นป่วนจึงทำให้สามารถสะกดจิตให้สงบได้ในระยะเวลาสั้นๆแต่ขอเตือนไว้ก่อนเลยว่าการทำเช่นนี้ต้องมีความชำนาญมากๆหรือมีผู้เชี่ยวชาญคอยดูแลอย่างใกล้ชิดห้ามลอกเลียนแบบหรือทำตามโดยเด็ดขาดไม่อย่างนั้นเราอาจจะสีแง่แก่ต้องนอนเล่นอยู่ใต้ทะเลถาวรก็ได้ จับจระเข้หงายท้อง ขนาดฉลามยังโดนสะกดจิตได้มันต้องมีวิธีสะกดจิตจระเข้ด้วยเช่นกันแต่ไม่ใช่วิธีทั่วไปแบบที่เห็นกันในโชว์การแสดงที่ฟาร์มงานนี้ต้องใช้ทักษะขั้นสูงด้วยการจับตัวมันพลิกหงายท้องพร้อมกับกดบริเวณใต้ปากล่างรอให้มันผ่อนคลายสักพักเพียงเท่านี้มันก็จะอยู่นิ่งไปเองหลายคนเชื่อว่านี่เป็นวิธีการทำให้จระเข้เคิมแต่จริงๆแล้วการที่เราจับมันหงายท้องตึงแบบนี้ทำให้ประสาทหูชั้นในที่ควบคุมการเคลื่อนไหวไม่สั่งการไปที่สมองส่งผลให้มันไม่สามารถขยับตัวได้ครู่หนึ่งก่อนที่เส้นประสาทกับสมองจะทำงานอีกครั้งแล้วมันก็จะพลิกตัวกลับมาได้เองยังไงก็ตามคนที่ทำได้ต้องเป็นผู้เชี่ยวชาญเท่านั้นอย่าลองของกันเองเด็ดขาดเดี๋ยวเจ็บตัวขึ้นมาจะแย่เอาได้ สัตว์ส่องกระจก เคยสงสัยหรือเปล่าว่าสัตว์ต่างๆสามารถจำตัวเองในกระจกได้หรือไม่เรื่องนี้วิทยาศาสตร์มีคำตอบโดยมีการทดลองหนึ่งที่ใช้วิธีการวาดรอยบนตัวสัตว์พอมันไปส่องกระจกพบว่าสัตว์ไม่กี่ชนิดเท่านั้นที่สังเกตเห็นและพยายามเอารอยออกเช่นช้างตัวนี้ที่ยืนอยู่หน้ากระจกและพยายามใช้งวงถูตรงรอยหรือแม้กระทั่งไก่สีขาวตัวนี้ที่เห็นตัวเองอยู่ในกระจกก็ไม่ได้หนีไปไหนโดยยังคงส่องอยู่อย่างนั้นเหตุผลไม่ได้เป็นเพราะพวกมันห่วงสวยหรือสตันเพราะโดนสะกดจิตให้ทำอะไรประหลาดประหลาดหรอกนะเป็นเพราะพวกมันกำลังพยายามแยกแยะอยู่ว่าสัตว์ตรงหน้าเป็นใครและอะไรเกาะอยู่ตรงนั้นมากกว่าเนื่องจากพวกมันได้กลิ่นเดียวกันนั่นเอง เสียงปี่สะกดงูเห่า ใครเคยดูหนังอินเดีย คงเคยเห็นฉากอาบังเป่าปี่บังคับงูให้ลุกขึ้นมาจากตะกร้าได้ และคนอาจจะคิดว่ามันเป็นแค่ CG แต่จริงๆแล้ว งูสามารถขยับร่างกายตามเสียงปี่ได้ค่ะ และเราสามารถหาดูโชว์นี้ได้จริงที่ประเทศอินเดีย คำอธิบายของเรื่องนี้ต้องเริ่มจากข้อเท็จจริงว่า งูไม่มีหู ดังนั้นมันจึงไม่มีระบบประสาทรับเสียงแบบที่มนุษย์ได้ยิน แต่งูมีอวัยวะรับแรงสั่นสะเทือน อยู่ภายในบริเวณศีรษะ ซึ่งเชื่อมต่อกับขากรรไกร งูสามารถรับรู้การสั่นของเสียงได้ผ่านอวัยวะส่วนนี้ รวมทั้งส่วนอื่น ๆ ได้ด้วย บวกกับการที่ถูกหมองูฝึกมาให้มันขยับ เมื่อได้สัมผัสได้ถึงการสั่นสะเทือนของเสียงปี่ทำให้พวกมันจะชูคอรับทุกครั้งที่เป่าปี่นั่นเอง จับกระต่ายนอนหงาย ใครเคยเลี้ยงกระต่ายจะรู้ว่าพวกมันไม่ชอบให้จับตัวเท่าไหร่นัก เวลาจะตัดเล็บหรือหวีขนทำยากมาก จึงมีร้านบางแห่งโฆษณาว่าสามารถสะกดจิตให้มันนอนได้ แต่ความจริงแล้วคือการบังคับให้กระต่ายเข้าสู่ภาวะแกล้งตาย ด้วยการจับตัวมันพลิกนอนหงายท้องขึ้นต่างหากล่ะ ซึ่งท่านี้เป็นท่าที่ไม่ปกติสำหรับกระต่าย เวลาที่มันตกอยู่ในท่านี้ พวกมันจึงแกล้งตายตามกลไกป้องกันตัวเอง แม้จะดูเหมือนว่าน้องกระต่ายนอนนิ่งๆสบายๆ แต่จริงๆ แล้วบางตัวเกิดอาการเครียดและกดดันมากๆ หากต้องอยู่ในสภาวะนั้นนานๆ ดังนั้นใครที่เลี้ยงกระต่ายก็สงสารน้องสักนิดนะคะ อย่าทำกันเลย เล่นเพลงให้วัวฟัง ไม่ว่าเราจะเป็นคนชาติไหน ภาษาใดก็เพลิดเพลินไปกับเสียงเพลงดีๆ ได้ทั่วโลกดังคำกล่าวที่ว่าดนตรีไม่มีพรมแดน เช่นเดียวกับน้องวัวที่โดนเพลงเพราะๆสะกดจิตจนรู้สึก happy ได้ ยิ่งถ้าใครเล่นดนตรีแจ่มโดนใจมากๆ จะสามารถเรียกความสนใจวัวเป็นฝูงได้อย่างมหัศจรรย์เลย และมีข้อพิสูจน์ไปยิ่งกว่านั้นอีก คือเพลงคลาสสิกเป็นแนวเพลงที่ช่วยวัวผ่อนคลายได้มากที่สุด แต่ถ้าเป็นเพลงที่มีจังหวะเร็วมากๆ อาจจะทำให้วัวเครียดแทนได้ ซึ่งตอนนี้เห็นแล้วว่าเจ้าของฟาร์มหลาย ๆ แห่ง ก็เริ่มหันมาเล่นดนตรีให้วัวตัวเองฟังแล้วด้วย แหม ดูมีความสุขจนน่าอิจฉาซะจริง ๆ เลยหมึกกระดองใช้แสงกระพริบในการสะกดจิตและล่าเหยื่อ เราพูดถึงวิธีที่คนสะกดจิตสัตว์มาเยอะแล้ว คราวนี้มาดูสัตว์สะกดจิตกันเองบ้าง นั่นคือเจ้าหมึกกระดอง พวกมันจะใช้แสงที่ออกมาจากตัวในการล่อให้เหยื่อเข้ามาหา โดยผิวหนังของปลาหมึกนั้นเต็มไปด้วยโครมาโตฟอร์ ซึ่งเป็นเซลล์พิเศษ สามารถบรรจุ ผลิตเม็ดสี หรือสะท้อนแสงได้ทำให้พวกมันสามารถเปลี่ยนแปลงสีสันร่างกาย ได้ทันทีเพื่อพรางตัวไปกับสภาพแวดล้อมที่มันอยู่ และใช้วิธีนี้ในการล่าเหยื่อด้วย โดยมันจะเปลี่ยนสีและสะท้อนแสงออกมาจากตัวเป็นจังหวะ เพื่อสะกดให้เหยื่อหลงกลและเข้ามาใกล้ๆ ก่อนจะจับกินอย่างอร็ดอร่อย ถ้าใครไปดำน้ำแล้วเห็นอะไรแวบๆ อย่าไปจับนะ เพราะมันไม่ใช่ไฟดิสโก้จ้า คุมสัตว์ที่อยู่หมัดด้วยพลังชี เราใช้วิทยาศาสตร์ในการอธิบายการสะกดจิตสัตว์มาเยอะแล้ว เรามาดูการสะกดจิตสัตว์ด้วยพลังงานที่ศาสตร์ตะวันตกอธิบายไม่ได้กันบ้างอย่างพลังชีของเซียนจากญี่ปุ่นกันบ้างดีกว่า ซึ่งท่านเซียนคนนี้ฝึกฝน และใช้ชีในการแลกเปลี่ยนพลังงานกับสัตว์ เพื่อควบคุมพวกสัตว์ในฟาร์ม โดยเขาจะไปยืนอยู่ใกล้ๆสัตว์ เพ่งสมาธิและควบคุมให้สัตว์อยู่ในความสงบ เดินเข้าคอก หรือแม้แต่ทำให้สัตว์หลายชนิดหลับได้ เช่น ช้าง วัว ควาย และนกกระจอกเทศ โดยเขาบอกว่าแค่แลกเปลี่ยนพลังงานกับพวกสัตว์ จะบอกให้พวกมันไปนอนง่ายๆ แค่นี้เอง อย่างกับเวทมนต์ของจริง สุดยอดมากๆเลย
ถ้าคุณชอบวิดีโอของเราสามารถแสดงความคิดเห็นกดไลค์และกดติดตาม แล้วห้ามพลาดวิดีโอใหม่ของเราได้ในวิดีโอหน้านะคะ